Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
โอเคผมสวัสดีมิตรรักแฟน IT ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel SORIAL เช่นเคยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับ 7 อันดับมือถือสเปคแรงรุ่นใหม่ล่าสุดครับที่รองรับ 5G ด้วยนะครับผมสำหรับเดือนตุลาคมปี 2021 นี้ครับโอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีรุ่นอะไรกันบ้างที่น่าสนใจครับไปกันเลยครับ อันดับที่ 7 OPPO Reno 6 5G ครับ รุ่นนี้เนี่ยก็น่าจะเคยผ่านหูผ่านตาทุกคนมาแล้วแหละนะครับ รุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสวยมากๆครับ โดยเฉพาะดีไซน์ด้านหลังตัวเครื่องครับ ส่วนราคาเนี่ยก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับผมก็น่าจะเป็นเพราะดีไซน์ที่สวยด้วยแหละนะครับ ราคาเปิดตัวนะครับรุ่นนี้อยู่ที่ 17,990 บาทครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปหาซื้อกันนะครับผมรุ่นนี้เนี่ยหาซื้อไม่ยากครับ ก็มีวางขายตามร้านทั่วไปเลยนะครับผมสำหรับสเปคเบื้องต้นของ OPPO Reno 6 5G นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดเนี่ยอยู่ที่ 6.43 นิ้วครับหน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED ครับอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 90 Hz นะครับต่อมาส่วนของ CPU นะครับจะมาพร้อมกับ Dimensity 900 5G ครับความเร็วในการประมวลผลอยู่ที่ 2.4 GHz ครับต่อมาส่วนของหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ RAM 8 GB ROM 128 GB ครับและกล้องหลังนะครับจะมาพร้อมกับ 3 เลนส์ด้วยกันครับนั่นคือ 64 ล้านพิกเซลบวก 8 ล้านและก็บวก 2 ล้านพิกเซลครับ f อยู่ที่ 1.7 ครับสำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับก็สามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ 4K 30 เฟรมครับกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมจะมาพร้อมกับความจุ 4,300 มิลลิแอมป์นะครับผมแล้วก็จะรองรับ fast charge อยู่ที่ 65 วัตต์ครับใช้เวลาชาร์จนะครับผมเต็ม 100% เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 28 นาทีเท่านั้นครับส่วนราคานะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ 17,990 บาทครับ อันดับที่ 6 Xiaomi Mi 11 Lite 5G NE ครับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นที่รองรับ 5G เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีวางขายเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมส่วนราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1990 บาทครับก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับจุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยแน่นอนว่าเป็นรุ่นที่บางเบาที่สุดแล้วนะครับในตลาดสมาร์ทโฟนตอนนี้ครับเรียกได้ว่าเบาและก็สวยมากๆเลยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับผมก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดเนี่ยอยู่ที่ 6.55 นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED ครับอัตรา refresh rate เนี่ยก็อยู่ที่ 90 Hz นะครับต่อมาส่วนของ CPU เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Snapdragon 778G นะครับความเร็วเนี่ยก็อยู่ที่ 2.4 GHz ครับหน่วยความจำนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ RAM 6 GB ROM 128 GB ครับกล้องหลังนะครับจะมาพร้อมกับ 3 เลนส์ด้วยกันครับนี่คือ 64 ล้านพิกเซลบวก 8 ล้านบวก 5 ล้านพิกเซลนะครับ f เนี่ยอยู่ที่ 1.75 ครับ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะครับผมก็สามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ 4K 60 เฟรมเลยครับ กล้องหน้า 20 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่จะให้ความจุมาที่ 4,250 มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็จะรองรับระบบ fast charge นะครับอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ และราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับ 19,990 บาทนั่นเองครับผม อันดับที่ 5 Samsung Galaxy A52s ครับ รุ่นนี้นะครับผมก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากทางของ Samsung นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีเยี่ยมเลยครับ หลังจากที่เปิดตัวออกมาครับสำหรับค่าตัวของเครื่องนี้นะครับอยู่ที่ 13,990 บาทนะครับ สเปคที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าสมราคาเลยครับ ใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับผมก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ Super AMOLED ครับอัตรา refresh rate เนี่ยก็อยู่ที่ 120 Hz เลยครับต่อมาในส่วนของ CPU นะครับจะมาพร้อมกับ Snapdragon 778G นะครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 2.4 GHz ครับหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ RAM 8 GB ROM 128 GB นั่นเองครับกล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ 4 เลนส์ด้วยกันครับนั่นคือ 64 ล้านพิกเซลบวก 12 ล้านบวก 5 ล้านนี่ก็บวก 5 ล้านพิกเซลนะครับ F เนี่ยอยู่ที่ 1.7 ครับสำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับผมสูงสุดเนี่ยได้ที่ 4K 60 เฟรมเลยครับ กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยจะให้ความจุมาที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จะรองรับ fast charge อยู่ที่ 25 วัตต์นะครับสำหรับราคานะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ 13,990 บาทนะครับ อันดับที่ 4 Motorola Edge 20 Pro ครับ ถือว่าห่างหายกันไปสักพักเลยครับสำหรับสมาร์ทโฟนของ Motorola ครับ วันนี้เนี่ยเขากลับมาพร้อมกับซีรีส์ Edge 20 ถึง 2 รุ่นด้วยกันครับนั่นคือ Edge 20 Pro กับ Edge 20 Fusion ครับ ราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันพอสมควรครับ โดยที่รุ่น Edge 20 Pro เนี่ยจะแพงกว่านั่นเองครับสำหรับรุ่น Motorola Edge 20 Pro นะครับก็เปิดตัวมาที่ราคา 17,990 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็มีวางขายแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดเนี่ยอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ OLED นะครับผมซึ่งอัตรา refresh rate เนี่ยก็อยู่ที่ 144 Hz เลยครับต่อมาในส่วนของ CPU นะครับจะมาพร้อมกับ Snapdragon 870 ครับความเร็วอยู่ที่ 3.2 GHz นะครับหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ RAM 12 GB ส่วน ROM 256 GB นะครับกล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ 3 เลนส์ด้วยกันครับนั่นคือ 108 ล้านพิกเซลบวก 16 ล้านแล้วก็บวกอีก 8 ล้านพิกเซลนะครับ f อยู่ที่ 1.9 ครับสำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับก็สามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ 8K 24 เฟรมเลยครับกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่จะให้ความจุมาที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็จะรองรับ fast charge อยู่ที่ 30 วัตต์นะครับสำหรับราคานะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับ 17,999 บาทนั่นเองครับผม อันดับที่ 3 Xiaomi Mi Mix 4 นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เป็นรุ่นท็อปอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยครับสำหรับการดีไซน์นะครับก็ตามแบบฉบับของซีรีส์ Mix เลยนะครับ ส่วนสเปคเนี่ยก็สุดแน่นอนครับ เพราะว่าจะมาพร้อมกับ Snapdragon รุ่นใหม่ล่าสุดครับนั่นก็คือ Snapdragon 888 Plus ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผม Mi Mix 4 เนี่ยยังไม่มีวางขายอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับสเปคเบื้องต้นของ Mi Mix 4 นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับในส่วนของ Ultra Refresh Rate เนี่ยก็อยู่ที่ 120 Hz นะครับ ในส่วนของ CPU นะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับ Snapdragon 888 Plus นะครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 2.99 GHz เลยครับหน่วยความจำนะครับ RAM 12 GB ROM 256 GB ครับและกล้องหลังนะครับจะมาพร้อมกับ 3 เลนส์ด้วยกันครับนั่นคือ 108 ล้านพิกเซลบวก 13 ล้านและก็บวก 8 ล้านพิกเซล f อยู่ที่ 1.9 ครับสำหรับการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็สามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ 8K เลยครับกล้องหน้านะครับ 20 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่จะให้ความจุมาที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับและก็จะมีระบบ fast charge อยู่ที่ 120 วัตต์เลยครับซึ่งเขาเคลมว่าชาร์จเต็ม 100% เนี่ยใช้เวลาประมาณ 15 นาทีเท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยครับสำหรับราคานะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ายังไม่ได้มีวางขายอย่างเป็นทางการนะครับ อันดับที่ 2 iPhone 13 ครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็เป็นรุ่นที่ใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากได้เป็นเจ้าของกันอย่างแน่นอนนะครับผมก็สำหรับรุ่นนี้นะครับจริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากรุ่นเดิมซึ่งเท่าไหร่นะครับส่วนที่เห็นชัดๆเลยก็คือในเรื่องของโมดูลกล้องหลังครับที่ iPhone 13 เนี่ยจะเป็นแบบไขว้นะครับส่วน iPhone 13 Pro กับ 12 Pro เนี่ยก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับสำหรับราคาเปิดตัวของ iPhone 13 นะครับอยู่ที่ 29,900 บาทนะครับก็ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปหาซื้อกันนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยก็มีให้จองเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับของ iPhone 13 เนี่ยก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ 6.1 นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ Super Retina HDR นะครับผมก็จะรองรับ HDR 10 ด้วยนะครับส่วน CPU นะครับผมก็จะมาพร้อมกับชิปรุ่นใหม่นะครับเป็น Apple A15 Bionic นะครับซึ่งความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 3.1 GHz เลยครับหน่วยความจำนะครับ RAM 6 GB ROM 128 GB นะครับกล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ 2 เลนส์ด้วยกันครับนั่นคือ 12 ล้านพิกเซลบวก 12 ล้านพิกเซลนะครับ f อยู่ที่ 1.6 ครับสำหรับวิดีโอนะครับก็สามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ 4K 60 เฟรมครับในส่วนของกล้องหน้านะครับ 12 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่จะให้ความจุมาที่ 3,095 มิลลิแอมป์ครับและก็จะรองรับ fast charge อยู่ที่ 25 วัตต์นะครับราคาเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับ 29,900 บาทนะครับ อันดับที่ 1 Xiaomi Mi 11T Pro ครับรุ่นนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมทั้งสเปคและก็ราคาครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ต้องขายดีมากๆเลยนะครับผมที่จริงเนี่ยทาง Xiaomi เปิดตัวด้วยกัน2รุ่นนะครับผมนั่นคือ Mi 11T และก็ Mi 11T Pro นะครับสำหรับราคาเปิดตัวของ Mi 11T Pro นะครับผมอยู่ที่ 16,990 บาทนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปหาซื้อกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีวางขายเรียบร้อยแล้วด้วยครับผมสำหรับสเปคของ Mi 11T Pro นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED ครับอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นะครับต่อมาส่วนของ CPU เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Snapdragon 888 ครับความเร็วก็อยู่ที่ 2.84 GHz นั่นเองครับในส่วนของหน่วยความจำนะครับก็จะมาพร้อมกับ RAM 12 GB ROM 256 GB ครับและกล้องหลังเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ 3 เลนส์ด้วยกันครับนั่นคือ 108 ล้านพิกเซลบวก 8 ล้านและก็บวก 5 ล้านพิกเซล f อยู่ที่ 1.75 นะครับในส่วนของการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็สามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ 8K เลยครับกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่เนี่ยจะให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับและก็จะรองรับ fast charge อยู่ที่ 120 วัตต์เลยครับซึ่งเขาเคลมว่าชาร์จเต็ม 100% นะครับใช้เวลาเพียงแค่ 17 นาทีเท่านั้นครับและราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับ 16,990 บาทนั่นเองครับ โอเคทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยเลยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการผิดพลาดในเรื่องของข้อมูลและก็ในเรื่องของเสียงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคทุกคนเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ